เขาอะเจอสถานการณ์เดิมอีกแล้ว ก็คือเขาโดนโกงอีกแล้วครับท่าน แล้วครั้งเนี้ยมันดันแรงที่สุดเท่าที่เขาเคยมา คือหมดบัญชี ถ้าใครเจอเหตุการณ์นี้อยู่นะ ระยะที่หนึ่งอะเราต้องปล่อยให้ตัวเองฟูมฟายออกมาก่อน ร้องไห้ออกมาให้หมด พูดอะไรก็ได้พูดออกมาให้หมดเลย แต่สิ่งที่จะเปลี่ยนจิตของเราเนี่ย มันก็คือคนที่อยู่ข้างเรานั่นแหละ หรือคนที่ฟังเรา เพราะถ้าเราไปคุยกับอีกคนนึง เหมือนว่าคิดบวกๆเข้าไว้ โอ้ความโชคดีแล้วเราได้ทำบุญ ซึ่งพี่ก็เคยทำแบบนั้นเหมือนกัน ถามว่ามันดีไหมมันดีมากนะ เพราะตอนนั้นพี่ก็ใช้เอง ถือว่าให้เขาไปแล้วกัน เออเงินก็ไม่ใช่ของเราหรอก คือรู้หมดอะ แต่อดไม่ได้ คือพี่เขาก็เป็นอย่างนั้น เขาบอกว่าเอออีกคนนึงอะแนะนำเขาแบบนี้ แล้วเขาก็ทำตามนะ แต่มันก็ยังเป็นเหมือนเดิมเนี่ย เขาก็เลยมาคุยกับเรา พี่ก็เลยบอกเขาว่า ตอนนี้เขารู้สึกยังไงจริงๆ เหมือนถามเขา เขาก็เริ่มพูดใน stage นี้นะ ต้องพูดความจริง สื่อสารความจริงเท่านั้น แล้วเขาพูดความจริงมาทั้งหมดเลย จริงที่ว่าเขารู้สึกแย่ยังไง ไม่มีใครยังไง เขาเริ่มพูดถึงตัวเองที่รู้สึกโดดเดี่ยว เป็นเหยื่อ เป็นผู้โดนกระทำตลอดเวลา เขาเล่าเล่าเล่าเรื่องราวที่มันเป็นความจริงที่มัน เฮ้ย มันดีมากเลยอะ ที่เขาสะสมมาทั้งชีวิตอะ แต่เขาไม่เคยเอามันออกมา พอเขาพูดสัจจะกับตัวเองในความรู้สึกจริงๆ แล้วสุดท้ายเขาเหมือนหยุดไปจังหวะนึง แล้วเขาบอกว่า เฮ้ยโค้ช พี่เหมือนพี่ตื่นรู้อะไรสักอย่าง พี่รู้สึกโล่งมากเลย พี่รู้สึกเบามากเลย พี่ก็เลยเล่าถึงองคุณของสัจจะที่เขามีต่อตัวเอง คราวนี้เขาพูดสัจจะวาจาออกมาเนี่ย สัจธรรมนี่มีพลังด้วยตัวสัจธรรมอยู่แล้ว สังเกตคนพูดความจริงเขาจะพูดแบบมีพลัง พูดแบบเต็มปากเต็มคำ แต่คนที่พูดหลอกๆเนี่ยจะพูดแบบไม่เต็มปาก แล้วพลังชีวิตของคนที่พูดความจริงกับพลังชีวิตของคนที่ไม่พูดความจริงมันต่างกันมากพอพี่อธิบายเรื่องนี้เขาฟังอ่ะเขาอ่านเกมตัวเองออกทั้งหมดเลย ว่าวันนั้นพี่เป็นอย่างนี้ใช่เลยโค้ชพี่ไม่รู้จริงๆด้วย เขาเริ่มยอมรับแล้วกลับมาเห็นไหมกลับมาข้อแรกซื่อสัตย์อีกครั้งแล้วยอมรับว่าตัวเองไม่รู้ พอไม่รู้แล้วซื่อสัตย์ต่อก็คือใช้สัจจะวาจาพูดตัวเองว่าฉันไม่รู้อ๋อฉันไม่ได้โง่ฉันไม่รู้จริงๆแล้วฉันไม่รู้นี่เองอ่ะพอเริ่มรู้ว่าตัวเองไม่รู้มันยิ่งโล่งมาอีกอ้าวแปลกป่ะ <laughs> ตอนแรกพยายามจะรู้ทุกอย่างพยายามใช้ความรู้ที่รู้อ่ะมากลบความไม่รู้ไว้แต่แค่ยอมรับว่าตัวเองไม่รู้อ่ะมันโล่งเลย แล้วเขาก็ทำอย่างนี้กับทุก process กลายเป็นว่าวันนั้นอ่ะตอนแรกพี่ consult เขานะพอเขาตื่นรู้แล้วเขา consult ตัวเองได้นี่แหละคือจุดประสงค์สูงสุดเลยกับการที่เราจะมีใครสักคนหนึ่งเนาะที่เรามาสะท้อนหรือว่ามาขอคำปรึกษาจากใครสักคนหนึ่งเราต้องมาด้วยใจแบบเนี้ยใจที่เราจะยืนด้วยตัวเองให้ได้ แล้ววันนั้นอ่ะเป็นวันที่เขาบอกพี่ว่าเขาเลือกไม่ผิดเลยที่เขาเลือกที่จะมาในพื้นที่นี้เพราะเป้าหมายสูงสุดของเขาเขาแค่ต้องการยืนได้ด้วยตัวเอง เขาแค่ต้องการพึ่งพาตัวเองได้แล้ววันนี้เขาเพิ่งสัมผัสได้ครั้งแรกทั้งที่ผ่านมาเขาศึกษาศาสตร์นี้มาเยอะมากเขา consult มาเยอะมากแต่เขาไม่เคยสัมผัสได้ถึงจุดยืนของเขาอะ ด้วยขาของตัวเองว่าเฮ้ยนี่นี่เองอะ ที่ทำให้หลังจากนี้เขาจะไม่กลัวอะไรที่ผ่านมาอีกแล้วแล้วกลายเป็นวันนั้นเขาสรุปทั้งหมดด้วยตัวเองได้พี่ได้แต่ยิ้มแล้วก็สะท้อนให้เขาเห็นว่านี่แหละคืออะไรคือให้เขาเห็นความจริงในเรื่องของจิตวิญญาณของเขา เขาได้รู้จักตัวเองแล้วนะ พี่ได้เคารพนับถือเห็นความจริงในตัวเองแล้ว พี่ฝึกฝนตัวเองปฏิบัติดีต่อตัวเองโดยพูดสัจจะวาจากับตัวเองแล้วนะ คือสะท้อนให้เขาเห็นเนี้ย ยิ่งเขายิ่งเห็นตัวเองว่าที่เปลี่ยนไปยังไงบ้าง เขายิ่งมีพลังแล้วก็ไปต่อเราอยากจะฝากพี่ๆทุกคนหรือว่าใครก็ตามที่กำลังเจอสภาวะพวกเนี้ยวนลูปปกปิดเรื่องเดิมๆแล้วก็เจอเรื่องที่ปกปิดไว้นั่นแหละ ซ้ำๆย้ำๆแล้วมันเจ็บมันจี๊ดขอให้ทำตามสามข้อนี้ให้มากที่สุดกับทุกเรื่องราวเลย ถ้าทำสามข้อนี้ย้ำๆกับเรื่องราวใดก็ตามที่วนลูปไปเรื่อยนะ ลูปพวกนั้นจะค่อยถูกตัดวงจร แล้วก็จะไม่กลับมาเป็นอย่างนั้นอีก แต่ถามว่าจะเจอเรื่องอื่นไหม ก็อาจจะเจอนะ เพราะมันคือชีวิต ไม่ใช่ว่าเราจะเอาเรื่องเดียวที่เราตื่นแล้วไปตัดสินทุกเรื่องในชีวิตเลยนะ ก็ค่อยๆเรียนรู้ไป เพราะนี่คือสนาม นี่คือพื้นที่ที่เราจะฝึกใจเนาะ ก็ถ้าเราฝึกใจอยู่ยังไงก็ได้เจอห้องเรานะคะ เพราะเราจะฝึกใจไปด้วยกัน